เขาให้เงินเกิน
บอกแล้ว
ค่ะสวัสดีสบายดีจ้ามื้อนี้ก็
ย่อเด็ก
เป็นงานวันที่สองนะจ๊ะเนาะทุกคน
ต้องม่วงฟ้า
ค่อยส่งไปก่อน
สิไปเละสิไปเบิ่งคอนเสิร์ต เป็นของ
มันออกมาหรอพ่อ
งานเจ้าแม่พิมพ์พิไลนะจ๊ะเนาะ
ไปแล้ว ไปเพิ่นตึกแล้วเงียบกิ๊บ
เป็นมือที่สองจ้ามื้อวานนี้พี่ตั๊กแตนมามื้อนี้เขาว่าแจ๊ดสดชื่นมาจ้า สิไปเบิ่งอีกรอบหนึ่งไปชมไปเบิ่งกันนะจ๊ะทุกคนเด้อ
ทำตากระแตนแต่มา
ตั๊กแตนมาอันนั้นมาสามทุ่มเมื่อคืน
ไหนละไม่ซอยคือบอกมาหมดนี่
บ่ได้เอามาอ่ะ
โอ
มันเก๋ะกะ
ไก่ได้
กุญแจ
บ่ได้เอาไม้ซอยมามื้อนี้ป้ามันสูงไปโหลดนะเขาบ่ซอยมาเลย
อ่า
เออ
ว่ามันคือเหตุทะเลาะทะเลาะถือว่า
<laughs> มือมือมือคืนนี่แฟนแฟนคลับเด้เมื่อคืนเขาเป็นแฟนคลับเขาเด้เขาเลยถือ
เอาวิ่งแล้วไปแล้ว
มื้อนี้เขาบ่เป็นแฟนคลับค่ะ
เดี๋ยว ที่ตะแคงของดีมัน
เออ
เอามาประกันเดี๋ยวนี้กัน เรียกพวก พวกเจ้าของพวกเรื่องมา
เขาก็จับมันบอก
ครับผม
อ่าสงสัยมาละมั้ง มื้อนี้บ่มีคนขายของอยู่นอกเลยโย่ เฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วลูกขอยเฮ็ดล่ะ <laughs> เวเวทีบ่สำคัญเพราะอยู่อยู่นอกแต่ม่วนได้ เขาให้คนพา
คนก็จะบอกใครได้หรอก
ประตูนี่เขาปิดเขาบ่ให้เข้าเนาะ ว้าวพี่น้อง พี่น้องคนหลายมากเลยจ้า มื้อนี้พ่อบ่ได้เอาไม้เซลฟี่มา โอ้ยคนหลายมาก
จนวันที่คุณจะมีความทรงจำอยู่ฮะ ขอบคุณใบหยกทุกท่าน
นี่เงินกว่าจะออกกระเป๋าเนี่ยมันยากเด้อ
ไหนนี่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 
เออ
ระวังนะระวังเตะปลั๊กเขาหลุดเลยชิบหายเลยนะ
มีกี่คนมีกี่คนสี่ศูนย์อ้าวสี่ศูนย์จริงๆด้วย
ห้าสี่ศูนย์ สี่ศูนย์นะ
เอาไปเลยหนึ่งพัน
เออ เออ
ใครมีอีกใครมีอีก
มีอะไรอีกฮะ ใครมีอีก สามสาม
อ่ะพี่เบียร์ค่ะหนูอ่ะแจกพี่ๆเขาอ่ะปึ้งเนี้ยแล้วอันเนี้ยหนูขอเก็บไว้เล่นดัมมี่ได้ไหมคะพี่
ครับ แป๊บนึงนะ กูขอไปบัตรประชาชนก่อน
อ่ะใครมีห้าสองยกมือขึ้นมาเลย โอ้
ห้าสองในบัตรประชาชน
เงินโคตรเยอะอ่ะใครมีรีบ
มีไหมฮะ
รีบควักออกมาดูเร็ว
เอามาขอเช็คหน่อยขอเช็คหน่อย
ไหน
ขอเช็คหน่อย
มาฝั่งโน้นมา
มีไหม
ๆห้าสองแม่
ดีใจมากๆนะครับก็ เราก็เป็น คนสนิทกับพี่ๆในนี้เหมือนกันนะครับ ดีใจมากๆเราเล่นงานพวกเราวงดนตรีเล็กๆนะครับแจ๊สสนุกพี่บาวยองกรุ๊ปมาแล้วงาน
คนหลายมากจ้ะทุกคน
ภายในเลยงานภายในก็คืองานเลี้ยงแบบ
บ่ไหว กลับ
ไพรเวทอะไรแบบเนี้ยเหมือนงานนี้นะครับ ครับผม ขับรถผ่านไปผ่านมาเรียกมาหมดแล้วร้านเหล้าตรงนั้น
เมื่อวานตั๊กแตนมาคนยังบ่หลายมื้อนี้แจ๊ดมาคนหลายมากเลยจ้ะ
ตรงนี้และจริงๆนะครับเราอยากได้เล่นงานนี้มากๆและเราก็ได้เล่นจริงๆนะครับขอบคุณจริงๆเหมือนฝันได้เล่นงานนี้กับงาน เดี๋ยวเดี๋ยวจะงงอยู่เออกูรู้หมดแล้ว
กลับไปเลยคนนี้
มาได้ไงเนี่ย นะครับกับงานฉลองประจำปี องค์เจ้าแม่ พิมพิไล โอ้โห นะฮะ เสียงหลงเลย นะ แม่พิมพิไลนะครับครั้งที่สี่สิบนะครับผมตั้งแต่วันที่ห้าถึงยี่สิบแปดมกราคมนี้นะครับผมขอบคุณ
มาอยู่นี่ก็บ่มีคนมันไปมีหม้องหันเนาะหลาย
ผู้ใหญ่เลยขอบคุณป๋าแดง นะฮะขอบคุณหลายท่านขอบคุณ น้อง บุ๊กนะฮะบุ๊กหมดสภาพ พี่เดียครอบครัวประโยชน์ทุกท่าน ขอบคุณคุณบุ๊ก
ไปเบิ่งในไลฟ์สดผุนม่วนกว่า
ขอบคุณ พี่เบียร์ขอบคุณป๋าแดงขอบคุณในเวฟด้วยนะ ทำไมมี ไม่เรียกป๋าเวฟอ่ะเป็นคนเดียวกูเคารพแต่กูไม่เรียก
ย่อมือไหว้จะทีหนึ่ง ออกได้บ่
ดูสภาพคนให้
เดี๋ยวมื้ออื่นซื้อของมามาว่ากราบเจ้าแม่เด้อมื้ออื่น
ไปมา ปวดเหี่ยวเลย
นี่ฮะ เออ
กลับกลับจ้ะ
ดู
แม่ตะวันเราถามหา
ถามหาหยัง
ยันว่าเป็นหยังในตึก
มึงคิดเอานะ
มันบ่มีไปอยู่ยันว่าก็เปิดน้ำเปิดหยัง
อ๋อ
ก็เลยสิเมื่อมันมันอันนั้นโพดมันแออัดโพด
เออแออัดคือว่าแหละบ่ม่วนมื้อวานยังม่วนกว่า
บ่ยังมีไผลืมปิดน้ำเป็นยังตะวันมาถามหาปากซอยมันบ่เคยถามหาข่อยดอก มันต้องมีแบบว่าบักได้ลืมปิดน้ำยังบอกคนมาถามหาบ่เจอกัน ในตึกเขาเขามาหมดเลย
เอื้อยอันนั้นตอนเราอยู่ผู้เดียวเราอาบน้ำอยู่ตอนตอนข่อยลงมา
ยันน้ำมันล้นอยู่ดาดพงดาดฟ้าหั่นน่ะ
แบบนี้มึงคิดว่าตลาดมึงจะไป
ตอนข่อยออกมาก็เอื้อยอีหยังที่เราอยู่ผู้เดียวข้างห้องจ้ะ
สามีจะบอก
ถามว่า
ปอกเด้งมือเล็กปอกเด้ง
เอามาบอกปอกเด้งกับปอกแล้ว
นั่น
แน่
มันประมวลนะ
เนาะ
แต่นะ
ปอกเด้ง
น้องฉันบอกว่าปอกเด้งกับปอก
เออ ไปหาเด้งหาดาวพยายาม
อันนี้มันมันเป็นเพลงแบบ
เออ จะเป็นอย่างอ้า
เต้นบทเป็นเลย
จบคลิปจ้ามื้อนี้คนหลายอยู่บ่ยืนบ่ยากจ้ะทุกคน
บ่ม่วน
กลับห้องแล้วจ้ะ หานอนพักผ่อนจ้ะ คนมาหลายเหลือเกิน มาหลายกว่าพี่ตั๊กแตนมาอีกจ้ะ
หมูข้าวพวก
ตอนนี้ก็มาหอด มาหอดตึกค่ะ
เอาคนเป็นลูกจ้างคนมาเมาหมูข้าวพวกมีสิบสองร้อย
ถ้าถูกใจก็
ไปขาย
ฝากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้เพื่อเป็นกำลังใจให้พรจ้า สำหรับคลิปนี้นะคะสวัสดีสวัสดีจ้า